จากเมืองสาวัตถีไปยังมัทุราต้องข้ามแม่น้ำสำคัญสามสายได้แก่ สารยู คงคา และยมุนา ระหว่างแม่น้ำสารยูกับคงคายังมีป่าใหญ่ในมิสะ เป็นพรมแดนธรรมชาติขั้นกลางแคว้นโกศลกับปัญจละเอาไว้ ป่าแห่งนี้นอกจากเป็นที่บำเพ็ญเพียรของเหล่านักพรตมาตั้งแต่โบราณกาล ยังชุกชุมไปด้วยโจรและสัตว์ร้าย พวกอาชาไนย จึงต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ ถึงกระนั้น ยังถูกกองโจรเล่นงาน อาชาไนยประมือกับหัวหน้าโจรนามว่าเคราแดง ทั้งสองชื่นชมในฝีมือของกันและกัน เคราแดง จึงพาพวกอาชาไนยไปพักแรมในค่าย และได้รับรู้ความเป็นมาของอีกฝ่ายมากขึ้น เวทัพพะ บังเอิญล่วงรู้ว่าเคราแดงถูกว่าจ้าง โดยกมลจักร นายกองกิเลสมารแห่งความหลง ให้วางแผนชิงเหรียญวิเศษจากทั้งสาม เมื่อกมลจักรคิดสังหารเวทัพพะ แต่ในชั่วขณะความเป็นตาย เคราแดง กลับยื่นมือช่วยเหลือโดยไม่คาดคิด อาชาไนยกับอมราได้ยินเสียงต่อสู้ จึงร่วมมือกันขับไล่กมลจักรไปได้ ทั้งสามออกเดินทางต่อไป ในขณะที่คราวแดงได้เรียนรู้แล้วว่า คำวิจารณ์จากมุมมองภายนอก ไม่สำคัญเท่ากับการตัดสินใจจากภายใน คนเราจะเป็นอะไร ขึ้นอยู่กับการกระทำ
สยบมารอยู่ที่จิต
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 อุปคุต ภาคธรรมภาคี
ไม่มีแม้แสงสว่างไม่มีแม้แสงนำทาง ส่องนำชีวิตให้ก้าวไป มืดดำคุ้มคลุมไปหมดหัวใจที่มีแต่บาป กำราบให้ สิ้นก่อนจะสาย ศรัทธานำทางให้ก้าวไป อุปสรรคแค่ไหน แลกด้วยชีวิตก็ยอมให้ได้ เพื่อพรุ่งนี้ที่มีความสุขและความหวัง สยบมารร้ายในจิตใจด้วยทางแห่งแสงดาวทุก เมตตาคำจุน หลุดพ้นทุกภัย เมตตาคำจุน หลุดพ้นทุกภัย สติสำคัญใช้กรองกลั่นกิเลสในใจ สยบมันอยู่ที่จิตรักอยู่ที่จิตหลงอยู่ที่จิตไม่ต้องไปยึดใดใด กำหนดจิตให้วางเอาไว้และก็รู้ด้วยตัวเอง
ฮะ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 
อืม ว้าว มีแต่ของสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย
<laughs> จะซื้อของพวกนี้ไปทำไมเนี่ย
ทำไงได้ขอรับ เมืองกามปิรยะเป็นชุมทางการค้าระหว่างตะวันออกกับตะวันตก มีข้าวของแปลกตาสำหรับองค์หญิงเต็มไปหมด
นี่องค์หญิง ของเยอะขนาดเนี้ยข้าแบกไม่ไหวแล้วล่ะ รีบหาที่พักก่อนเถอะ
เห็นว่าคฤหาสน์เจ้าเมืองอยู่ทางนี้ขอรับ
เดี๋ยวก่อน นานๆที เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า
หืม
หืม
เป็นไงล่ะ มาพักที่โรงแรมแบบนี้ก็ไม่เลวนะ
มีพ่อค้ามาพักแรมเยอะเลยนะขอรับ
นั่นแหละข้อดี ที่ผ่านมาพวกเราพักแต่ในคฤหาสน์เงียบเหงาจะตายไป ต้องแบบนี้สิ ถึงจะมีสีสันหน่อย
เฮ้ย ตามสบายเลยองค์หญิง ข้าขอเอนหลังสักครู่
เข้ามาลองดูก่อนได้จ้า น้ำหอมสูตรพิเศษจากบ้านเกิดข้าเองจ้า
อุ้ย ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนเลย อย่างกับดอกไม้สวรรค์แน่
<laughs> คุณลูกค้าก็ปากหวานไปนะคะ น้ำหอมงั้นเหรอ ข้าไปลองบ้างดีกว่า
ช้าก่อนแม่หนู ทางที่ดีอย่าไปดมเลย
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ
ข้าว่าน้ำหอมนั่นมีบางอย่างแปลกๆนะ
ท่านพูดแบบนี้ ข้ายิ่งอยากลอง ไปก่อนนะคะ ขอลองหน่อยนะคะ อ่า กลิ่นนี่มันสุดยอดไปเลย
อืม ก็ปกติดีนี่ขอรับ ไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นสิ ที่บอกว่าแปลก เพราะแม่ค้าคนนั้นขายดีกว่าของท่านละสิ
เย้ยไม่ใช่นะ น้ำหอมของข้ามีร้านประจำรับซื้ออยู่แล้ว ข้าก็แค่เป็นห่วง เพราะแต่ละคนที่สูดดมน้ำหอมของนาง ต่างมีอาการแปลกไปกันทั้งนั้น
อืม แปลกยังไงเหรอขอรับ
ว่าแต่ท่านมาจากที่ไหนเหรอ
โอ้ ขออภัยที่ลืมแนะนำตัว ข้าชื่อธนคุปต์เป็นพ่อค้าน้ำหอมจากเมืองมรุรา ที่บ้านข้าทำกิจการค้าน้ำหอมกันมาหลายรุ่นแล้ว และส่งออกสินค้าไปยังเมืองต่างๆ รวมทั้งกามปิลยะแห่งนี้ ข้าค้าขายในเมืองนี้มาหลายปี เพิ่งเคยพบแม่ค้าน้ำหอมนางนั้นเมื่อไม่กี่วันก่อน ได้ยินว่าชื่อยโสธรี แต่ไม่มีใครรู้ว่านางมาจากไหน ทุกคนที่สูดดมน้ำหอมของนางล้วนมีนิสัยใจคอเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากสตรีที่สุภาพอ่อนหวาน กลับกลายเป็นคนเย่อหยิ่ง ส่วนบุรุษก็พากันหน้ามืดตามัว เชื่อฟังคำสั่งของนางราวกับเป็นทาส ข้าจึงเชื่อว่าน้ำหอมนั่นต้องทำคุณไสยอันใดเอาไว้แน่
นี่อาชาไนย รีบขนของขึ้นไปเก็บบนห้องสิ ข้าจะอาบน้ำนอนพักสักหน่อย ส่วนเจ้าน่ะไปตักน้ำมาให้ข้าด้วยนะ
เอ๊ะ อาตมาหรือขอรับ
ก็ใช่นะสิ อย่าให้ต้องพูดซ้ำนะ
อืม อืม
อืม เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีๆ ทำไมทำตัวเอาแต่ใจแบบนี้นะ
ฮะอ๋อ หรือท่านธนคุปจะพูดถูกเรื่องน้ำหอมนั่นขอรับ
เฮ้ย นั่นสิ น้ำหอมของนางออกฤทธิ์คล้ายดอกกุหลาบพิษของอติมาเลยอะ
ฮะ หรือว่าแม่ค้าที่ชื่อยโสธรีจะเป็นนายกองกิเลสมารคนใหม่ขอรับ
อืม สงสัยก็ต้องลงมือพิสูจน์แล้วนะ
คิดจะเปิดโปงข้างั้นเหรอ ไม่มีทาง
โอ้ย ท่านอาชาไนยจะเป็นยังไงบ้างนะ ฮะอ๋อท่านอาชาไนยเป็นไงบ้างขอรับได้น้ำหอมกลับมาไหม
เออเออเออ
ฮะ
ส่งเหรียญวิเศษมาเดี๋ยวนี้
ได้ ท่านอาชาไนยเป็นอะไรไปขอรับเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮะ หรือว่าท่านอาชาไนยจะถูกน้ำหอมพิษเล่นงานไปอีกคนแล้วอ่ะ โอ้ย ดูท่ายโสธรีจะเป็นนายกองกิเลสมารแห่งความเย่อหยิ่งจริงด้วยขอรับ สหายของอาตมาสูดดมน้ำหอมของนางจนกลายเป็นคนละคนไปแล้วท่านพอจะรู้วิธีทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมขอรับ
อืม ข้าพอรู้วิธีถอนพิษน้ำหอม แต่เราจะจัดการนางมารยังไง
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงขอรับขอเพียงช่วยสหายของอาตมาได้ที่เหลือก็หมดห่วง
อืม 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 ใช่ เฮ้ยแม่เรื่องอุ้ยตาเถนยายชี พวกเจ้าเข้ามาทำอะไรอ่ะ นี่นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกโรคจิตเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าหนีนะ นี่
ว้า
นี่
ว้า
นี่อย่าหนีสิ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ข้าเป็นอะไรไปอ่ะ
รู้สึกตัวแล้วหรือขอรับองค์หญิง
เออท่านจำอะไรได้บ้างไหม
เอ๊ะ ก็จำได้หมดนะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำอะไรแบบนั้นเหมือนโดนสะกดจิตเลยอะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ พวกเจ้าจะเข้ามาในห้องสุภาพสตรีกลางดึกแบบนี้ไม่ได้นะ
เอ้ยเอ้ยขอโทษด้วยขอรับ ฮะ เฮ้ยอืม
อืม อืม ศัตรูงั้นเหรอ นี่นะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยแย่แล้วดูท่ายังสูดดมไม่พอขอรับ
เฮ้ย
เฮ้ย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 อุ้ย ว้าย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มิตรทุปโกหิปาปะโกผู้ทำร้ายมิตรเป็นคนเลวแท้
โอ้โอ้เฮ้ย
ได้โอกาสแล้ว เฮ้ย
จ้า จ้า อาเจ้า โอ้ย โอ้ย ขอบคุณนะองค์หญิงแต่คราวหน้าช่วยเบามือกว่านี้หน่อยเถอะ
อย่าบ่นนะ ข้าก็เกือบตายด้วยมือท่านเหมือนกันแหละ
เฮ้ย อืมทั้งสองคนกลับเป็นปกติก็ดีแล้วขอรับ
คราวนี้ก็ไปกำจัดนางมารและเอาเหรียญวิเศษกลับมากันเถอะ
แต่ก่อนอื่นต้องสวมเครื่องป้องกันด้วย เฮ้ย
ยาพิษหมดฤทธิ์แล้วเหรอสงสัยต้องให้ดมมากกว่านี้ซะแล้ว เอ่อฮะ
ทีนี้น้ำหอมของเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเฮ้ย
เอ่อฮะเฮ้ย เฮ้ย
สยบมาร
สยบมารอยู่ที่
อยู่ที่จิต
จิต เฮ้ย
เฮ้ย
อ๊ะ
เอ๊ะ
อ้า อืม ฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ย เจ็บใจ หนีไปได้ซะแล้วอะ
ฮะ เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ได้เหรียญวิเศษคืนมาแล้วขอรับ
ขอบคุณมาก ถ้าไม่ได้ท่านช่วยไว้พวกเราคงแย่แน่
<laughs> ไม่เป็นไร เรื่องเล็กน้อยนะ
ว่าแต่ ท่านรู้สูตรยาแก้พิษได้ยังไงเหรอคะ
อ๋อ พอดีน้องชายข้าเป็นภิกษุผู้มีวิชาแก่กล้า เคยมอบน้ำมนต์ไว้ป้องกันมารร้าย เพียงหยดเดียวก็ผสมเป็นยาแก้พิษได้แล้วละ
ฮ่า ท่าทางจะเป็นภิกษุที่มีชื่อเสียงนะขอรับน้องชายของโยมเป็นใครเหรอ
โอ้ มีชื่อเสียงจริงๆ น้องชายข้ามีนามว่าอุปคุต
เอ
เอ๊ะ
๋
เอ๊ะฮะหรือว่า โยมก็คือพี่ชายคนรองของอาจารย์อาตมา
ใช่แล้ว ยังมีพี่ชายคนโตอีกคนอยู่ที่บ้าน แต่ว่าเจ้าเป็นศิษย์ของพระอุปคุตหรอกเหรอ
อืม <laughs> ใช่แล้วขอรับ พวกอาตมากำลังจะเดินทางไปเมืองมัทุราอยู่พอดี
โอ้ ถ้างั้นก็ไปด้วยกันสิ นี่ต้องเป็นวาสนาแน่ๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ มิตรทุปโก หิ ปาปโก ผู้ทำร้ายมิตรเป็นคนเลวแท้ การทำร้ายกันไม่ได้มีเพียงทางกายเท่านั้นนะขอรับ คนที่เป็นมิตรแท้ย่อมต้องมีความรักความจริงใจต่อกัน มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน ไม่ทอดทิ้งกันในยามที่เดือดร้อน คนที่ไม่เป็นไปตามนี้ถือว่าเป็นมิตรเทียม ไม่มีความจริงใจ เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก ต่อหน้าพูดดีลับหลังนินทาว่าร้าย ถือว่าเป็นคนไม่น่าคบ การจะเลือกคบใครควรพิจารณาให้ถี่ถ้วน ในขณะเดียวกันก็ควรเป็นมิตรที่ดีแก่ผู้อื่นด้วยนะขอรับ ยัง ยังไม่จบ รอดูต่อหลังเพลงอีกหน่อยนะขอรับ
บนโลกที่ยิ่งใหญ่สุดขอบฟ้าไกล มีดวงตะวันส่องแสงสวยงาม เดินทางเพื่อค้นเจอ ตามเพื่อพบเจอ กับสิ่งที่มีความหมายยิ่งใหญ่ หนทางจะต้องไกลสักเท่าไร แม้มี อันตรายมากเพียงใด ฉันจะไม่ท้อเพื่อจุดหมาย ดวงอาทิตย์ลาดับแสง แต่ฉันก็ยังมีแรงส่องแสงหัวใจให้พร้อมเดินไป สู่วันที่ใจ รอคอย หนทางจะต้องไกลสักเท่าไร แม้มี อันตรายมาเพียงใด ฉันจะไม่ท้อเพื่อจุดหมาย ดวงอาทิตย์ลาดับแสง แต่ฉันก็ยังมีแรงส่องแสงหัวใจให้พร้อมเดินไป สู่วันที่ใจ รอคอย
สัพเพสาระ ออกเดินทางกันมาตั้งนาน อาตมายังไม่เคยเล่าถึงภูมิหลังของอาจารย์เลยนะขอรับ วันนี้มาฟังประวัติพระอุปคุตก่อนที่ท่านจะออกบวชกัน ประมาณร้อยปีหลังพุทธกาล พระอาจารย์สารกวาสิน ผู้เป็นศิษย์พระอานนท์เดินทางมาถึงชานเมืองมัทุรา พบเขาลูกหนึ่งทำเลดี มีนิมิตหมายเรียกว่า อุรุมะมุนทะ ท่านจึงขอให้นายช่างสองพี่น้องนามว่า นาตะกับพะตะ สร้างวัดขึ้นเรียกว่า วัดนตภพิการาม แล้วจำพรรษาอยู่ที่นั่นเพื่อรอคอยบางอย่าง แท้จริงแล้วท่านทราบมาว่า พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธทำนายไว้ว่า ร้อยปีหลังพระองค์ปรินิพพาน จะมีพระอนุพุทธมาเกิดในเมืองมัทุรา หรือก็คืออริยบุคคลซึ่งสามารถรู้แจ้งและสั่งสอนสรรพชีวิตได้ใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้า ท่านอาจารย์สารกวาสินล่วงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า อนุพุทธะจะถือกำเนิดในตระกูลพ่อค้าน้ำหอม จึงเดินทางไปพบกับพ่อค้านามว่าคุปตะ เพื่อชักชวนให้บวชเรียน ทว่าคุปตะคุ้นเคยกับวิถีคฤหัสถ์จึงปฏิเสธ แต่ให้สัญญาว่าเมื่อมีบุตรจะยกให้บวชเรียนกับท่าน หลายปีต่อมาคุปตะมีบุตรชายสองคนนามว่าอัศวคุปกับธนคุป แต่ก็ไม่ได้ยกให้กับอาจารย์สารกวาสินตามสัญญา เพราะต้องการให้อยู่ช่วยงานค้าขาย จนกระทั่งภรรยาคลอดบุตรคนที่สามนามว่าอุปคุต ท่านสารกวาสินก็มาทวงสัญญาอีกครั้ง ทว่าคุปตะยังเสียดาย จึงบ่ายเบี่ยงโดยตั้งเงื่อนไขว่า ขอให้ตนทำการค้าโดยไม่ได้กำไรหรือขาดทุนเสียก่อน จึงจะยอมยกบุตรชายคนเล็กให้ออกบวช เส้นทางธรรมของพระอุปคุตจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะขอรับ